กติการอบนี้นะคะการเลือกตั้งปี 2566 เนี่ยกติกาเปลี่ยนไปค่ะจากเดิมรอบที่แล้วบัตรใบเดียวเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคแต่รอบนี้มีบัตร2ใบใบหนึ่งเลือกสสแบบเขตอีกใบหนึ่งเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อนะคะสสเขตมีทั้งหมด 400 คนเพื่อนๆอยู่เขตไหนลองดูซิว่าเราเลือกคนไหนดีที่สุดนะคะหลังจากนั้นในเขตนั้นเนี่ยใครก็ตามได้คะแนนสูงสุดผู้สมัครคนนั้นได้เป็นผู้แทนเขตนั้นไปเลยค่ะส่วนสสแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยคือเราไปกาบัตรเลือกตั้งเลือกพรรคนั้นนะคะชอบพรรคไหนนโยบายใช่อยากได้ใครนะคะเป็นนายกรัฐมนตรีลองดูซิว่าแคนดิเดตนายกของเขาเป็นใครก็เลือกพรรคนั้นนะคะรู้แบบนี้แล้วอย่ากาผิดนะคะเพราะต้องระวังเพราะว่าสสแบบเขตกับเลือกพรรคการเมืองเนี่ยอาจจะอยู่พรรคเดียวกันแต่คนละเบอร์ก็ได้นะคะดังนั้นตรวจสอบให้ดีก่อนไปใช้สิทธิ์กันค่ะ